เวลาจะดูอสังหาเราก็จะดูเรื่องของราคาประเมินของที่ดิน ราคาประเมินธนาคาร ราคาโดยรอบเป็นยังไง และความเจริญในย่านนั้นเป็นยังไง ซึ่งอันนี้มันดูง่ายกว่านะที่จะไปดูตลาดคริปโต
คุณขิงผมวะเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ขิงฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเปรียบเปรยค่ะคุณคิมแล้วเราจะเลือกซื้ออสังหาอย่างไร
โอเค
ให้มันได้กำไรล่ะ ราคาถ้าเกิดพูดถึงทองหล่อเอกมัยคิดว่าต่อตารางเมตรเท่าไหร่
ถ้าคุณเนี่ยอยากจะได้ความโดดเด่นแบบหรือเข้าใกล้แหล่งแลนด์มาร์คสำคัญของทองหล่อโดยที่ไม่อยากจะขับรถไกลมากเอกมัยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแถมราคาถูกกว่าด้วย
อืม ค่ะ ใช่ ถูกกว่าเยอะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะวันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับมาคุยกับคุณจิ๊บนะฮะก็เป็นนายหน้าอสังหาชื่อดังคนหนึ่งในโลกอสังหาเลยนะครับวันนี้ชวนคุณจิ๊บคุยนะครับเรื่องของเทคนิคอันหนึ่งแล้วกันนะครับที่แบบว่าจิ๊บคลุกคลีกับวงการนี้มานานเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างทำให้ซื้อปุ๊บเนี่ยราคาขึ้นเร็วไม่ต้องรอนานเพราะต้องยอมรับก่อนนะฮะว่าเวลาเขาซื้อไปเงี้ยราคาไม่ขึ้นทันทีเลยรู้สึกช้ำใจรู้สึกแบบอดทนทนรอไม่ไหวนะครับอกจะแตกแต่ว่าพอราคามันขึ้นเร็วเนี่ยไม่ต้องรอนานเนี่ยเขารู้สึกเออสบายใจที่จะซื้อแล้วก็ถือได้มากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกงี้คือคุณคิมลงทุนมาหลากหลายเนาะ ก็จะรู้สึกตื่นเต้นกับการกำไรขึ้นเร็วจากคริปโตมาเยอะนะคะ
อืม
<laughs> แต่ว่าเวลาหายไปก็จะหายเยอะเหมือนกัน ทีนี้อสังหาอย่างที่บอกไปมันเป็นการลงทุนที่อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้เซ็กซี่
อืม
แต่ว่าเป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะคัดกรองได้เลยว่าอสังหาที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
เพราะมันมีปัจจัยไม่กี่อย่างที่จะดูว่าอสังหาในทำเลนั้นเนี่ยราคาจะขึ้นไหมนะคะ เราไปซื้อแบบดักรอความเจริญยังไง แต่ถ้าจะให้ตอบแบบกำปั้นทุบดินนะคะว่าซื้อยังไงให้ได้กำไรแน่นอนก็คือซื้อตอนที่ราคามันลง
อ่า อ๋อ
โอ้
แปลว่าจริงอสังหาเนี่ยก็จะมีราคาขึ้นลงเหมือนปกติเหมือนถ้าเราใครเป็นสายคริปโตก็จะรู้ว่าพอแบบราคามันลงแรงๆเนี่ยแบบเกิดความหวาดกลัวเกิด
ถูกต้อง ค่ะ อืม
สถานการณ์ที่คนตื่นตระหนกอะไรแบบนี้นะครับจะได้ราคาที่ถูกมากแต่เพราะว่าสถานการณ์มันกลับมาดีขึ้นหรือว่าคนแล้วมั่นใจมากขึ้นเนี่ยราคาก็จะดีดกลับมาเช่นเดียวกันถ้าถ้าซื้อตอน
ค่ะ อืม
dip เธอตอนถูกๆตอน panic ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคเหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะต่างจากคริปโตนิดนึงว่าตรงอสังหาเนี่ยมันจะมีปัจจัยในการดูที่เป็นเขาเรียกว่าปัจจัยหลักนะคะ
อืม
อย่างแรกคือการที่ลดราคาลง หรือว่าการที่ลดราคาลงของอสังหาไม่ใช่ว่าทุกทำเลสามารถซื้อได้ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าเฮ้ยบางทีเราไปเห็น
อืม
discount สามสิบเปอร์เซ็นต์ discount สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกว่า Sara sale mid year sale อะไรเงี้ยเราจะซื้อได้เลยความเป็นจริงคือมันไม่ได้นะคะทุกคนอย่างแรกคือคุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่าทำเลนั้นนะมันเป็นทำเลที่
อืม อ่า อืม
potential หรือเปล่า
อืมอืม
เวลาจะดูอสังหาค่ะแน่นอนค่ะ เราก็จะดูเรื่องของราคาประเมินของที่ดิน ราคาประเมินธนาคาร ราคาโดยรอบเป็นยังไง และความเจริญในย่านนั้นเป็นยังไง ซึ่งอันนี้มันดูง่ายกว่านะที่จะไปดูตลาดคริปโตว่าเอ้ยเส้นเนาะโอ้โหตีกงตีกราฟบางทีมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้จริงในสถานการณ์เท่าไหร่
คุณจิ๊บคุณขิงผมวะเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ขิงฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเปรียบเปรยค่ะคุณคิม
โอเคแต่จริงผมเห็นด้วยผมเล่าให้ฟังก่อนปกติเนี่ยเรื่องของคริปโตมันก็จะมีเทรนด์ของมันเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันขึ้นลงเยอะๆเนี่ยอาจจะกะไม่ถูกแต่อสังหาเนี่ยค่อนข้างกะได้ง่ายกว่านะครับคือถ้าเราไปดูเรื่องของที่ดินนะฮะหรือว่าราคาประเมินเนี่ยเฮ้ยแถวไหนนะโครงการแถวไหนหรือทำในตรงไหน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ราคาประเมินสูงขึ้นทุกปีแปลว่าเทรนด์โดยแนวโน้มเนี่ยแถวนี้เนี่ยน่าจะสูงขึ้นทุกปี
ค่ะ
และถ้าเรามองว่าเฮ้ยตัวเลขของโซนโซนหนึ่งมันโตเร็วกว่าเพื่อนอ่ะ
อืม
เราก็พออนุมานได้ว่าอ๋อทำเลนี้มันน่าจะมีการ growth ที่ดีนะหรือว่ามีโครงการอะไรมาลง หรือว่าเป็นจุดเพ่งเล็งของเงินทุนต่างชาติอะไรเงี้ยซึ่งหนึ่งนั้นคือที่ไหนครับคุณจิ๊บ
อืม ค่ะ เอางี้ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่เอกมัยนะคะ ซึ่งก็เป็นทำเลที่คุณคิมคุ้นชินในการมา hang out บ่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นการเติบโตของย่านนี้เป็นพิเศษเนาะ
อืม ครับ มาเที่ยวนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าคือทำเลเอกมัยหรือทำเลทองหล่อเองเนี่ยเป็นทำเลที่แน่นอนเนื้อหอมนะคะ
อ่าอ่า อืม
ทองไม่พอหล่อด้วยนะคะ
สุดยอดเลยนะครับ
อันนี้พูดถึงทำเลเนาะ
เลี่ยมทองนะฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเรื่องของราคาการเติบโตอะราคาประเมินเพิ่มขึ้นเนี่ยติด top สิบ ของประเทศอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
ยังไม่พอเท่านั้นเรายังมี Search Engine ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอสังหา มันมีการค้นสืบหาข้อมูลจากทั้งคนที่ต้องการอยู่อาศัย
อืม
นะคะ รวมถึงการเช่าอสังหาเนี่ยโอ้โหเห็นติดอันดับ
อืม
top ห้าอยู่ตลอดเวลา นั่นแปลว่าอะไร นอกจากความ limited ของที่ดินที่มีน้อยแล้ว ราคาขึ้นแล้วเนี่ยคนที่ต้องการอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องการซื้ออยู่เอง
อืม
ซื้อลงทุนหรือรวมถึงคนที่ต้องการเช่าก็ยังพูดถึงตลอดเวลา
อืม
อันนี้มันยิ่งเห็นแนวโน้มเข้าไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยราคามันเพิ่มขึ้น แต่แน่นอนคุณคิม
อืม
พอเราบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดูดีไปหมดนะ
อืม
แล้วเราจะเลือกซื้ออสังหาอย่างไรให้มันได้กำไรล่ะ ตอนนี้คุณคิมถามมัน
อ่าอ่า
ราคาถ้าเกิดพูดถึงทองหล่อเอกมัยคิดว่าต่อตารางเมตรเท่าไหร่
ผมว่าถ้าอยู่ใจกลางทองหล่อดีๆเนี่ยต้องมีสองแสนอยู่แล้วสองแสนขึ้นอยู่แล้วหรือว่าบางครั้งที่เป็น
ค่ะ แน่นอน อืม
limited หรือเป็นโครงการที่แบบสร้างขึ้นมาแบบเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็นแบบ
ค่ะ
unique เลยเนี่ยก็จะประมาณสามแสนเนี่ยได้เห็นอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเสริมคุณจิ๊บนิดนึงผมผมชอบมากเหมือนที่เรากำลังคุยต้นคลิปอะเราบอกว่าซื้อทำเลไหนตรงไหนราคาขึ้นเร็วไม่ต้องรอถูกปะนั้นถ้าคุณซื้อในทำเลที่ตั้งที่เติบโตเร็วอยู่แล้วอะมันก็จะแบบไม่ต้องรอนานถูกไหมฮะซึ่งถ้าเราไปดูเรื่องของราคาประเมินที่ดินบางพื้นที่ก็ขึ้นจริงแต่อาจขึ้นน้อยเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์มันมีนะหรือบางพื้นที่แบบไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับแต่ถ้าเราซื้อในพื้นที่แบบโตตลอดเวลาเรามองไปสิบปีที่ผ่านมามันโตตลอดไม่ใช่ว่าวันนี้เราซื้อคงจะร่วงหรอกมั้งมันอาจจะมีทิศทางที่ไปต่อข้างหน้านะครับอ่านี่ก็เสริมตรงนี้ฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอเค คุณคิมพูดไปแล้ว สองแสน สามแสน แน่นอนคือคอนโดที่อยู่ย่านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับแบบ
อ่า
Luxury หรือ Ultra Luxury ราคาก็จะสูงมาก
อืม
แต่พอมาถึงทำเลเอกมัยจริงๆอะราคาที่ยังไม่แรงก็ยังมีอยู่ พูดอย่างนี้ละกันนะคะแล้วก็ช่วง
อ่าอ่าอ่า
timing เนี้ยแน่นอนมันเป็นช่วงของคนอะ panic ในเรื่องของการซื้ออสังหา แล้วก็หลายๆโครงการอาจจะยังไม่แบบทำการตลาดมากแต่มีราคาที่ดีอยู่
ใช่
อย่างตอนนี้ที่เราอยู่คือเราอยู่ที่ The Five นะคะ The Five Bangkok ทองหล่อเอกมัย ซึ่งเป็นคอนโดแบบร่วมทุนกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ราคาต่อตารางเมตรแสนกลางๆแสนกลางๆ
อืมอืมโอ้น่าสนใจ
ซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยในทองหล่อมีคอนโดที่ราคาแสนกลางๆด้วยเหรอ ก็ต้องตอบว่ายังมีอยู่ ซึ่งถามว่าในซอยเอกมัยเองมีคอนโดในระดับนี้ไหมมีนะคะ
อืม
แต่ว่า segment อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ข้อดีคือว่าตอนนี้คือโครงการเองก็ไม่ได้มีเยอะ
อืม
พี่คิมมีแค่สองร้อยกว่ายูนิต
โอ้เล็กมากนะ
ใช่ โครงการ สามสิบเอ็ด ชั้น มี สองร้อยยี่สิบ
อืมอืม
ยูนิตที่จอดรถ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นจุดเด่นหนึ่งที่จิ๊บมองว่าเออก็น่าสนใจสำหรับโครงการที่เขาเรียกว่า
โอ้
นอกจากจะ limited เรื่องที่ดินแล้ว เรื่องจำนวนห้องก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปทุกคนอาจจะยังไม่รู้จัก หรือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงซอยเอกมัยสิบสอง เดินไปดองกี้ได้นะคะเมื่อกี้คุณคิมก็ขับรถมาใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่ใช่จะบอกกันว่าปกติเนี่ยเอกมัยเนี่ยถ้าคนถ้าคนนึกภาพออกก็จะคือ
ค่ะ
drop drop จากทองหล่อหน่อย
อืม
คือทองหล่อเนี่ยคือสุดยอดแล้วทั้งทองทั้งหล่อ
พีคอ่าทั้งทองทั้งหล่อถูกต้องค่ะ อันนี้คือพูดถึงทำเล
โอเคทำเลถูกไหมฮะแต่ว่าในฝั่งของเอกมัยเนี่ยก็จะเถิบออกมาคืออย่างนี้เวลาที่ทองหล่อเนี่ยนะครับมันหนาแน่นเนี่ยต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วย
ค่ะ อืม
environment ที่โดดเด่นดึงดูดเช่นอาจจะเป็นแลนด์มาร์คผับเป็นบาร์หรือห้างที่โดดเด่นนะครับแต่เอกมัยเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอย่างนั้นเท่ากับแต่ว่าแต่ว่าการเดินทางเข้าไปมันใกล้ไงแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ความโดดเด่นแบบหรือเข้าใกล้แหล่งแลนด์มาร์คของทองหล่อโดยที่ไม่อยากจะขับรถไกลมากเอกมัยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแถมราคาถูกกว่าด้วย
อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ ใช่ ถูกกว่าเยอะ
แล้วบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเดินไปถึงก็ได้เราเราขับรถไปนิดเดียวก็ถึงอ่ะมันมันก็ไม่ได้ลำบากมากนะครับพูดตรงๆนะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
ซึ่งจุดเนี้ยเอกมัยสิบสองเนี่ยมันต้องบอกว่ามันเชื่อมกับทองหล่อสิบ
ค่ะ
แล้วเส้นเนี้ยสิบสองทองหล่อสิบมันเป็นเหมือนเส้นเชื่อมระหว่างสอง สองถนนสองหลัก
ใช่
เอกมัยทองหล่อนะครับสุขุมวิทห้าสิบห้าใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะครับตัวกึ่งกลางเนี้ยมีแลนด์มาร์คสำคัญด้วยเช่นดองกี้โฮเต้
ค่ะ อืม อ่า ดองกี ดองกี ฉันไปกินข้าวมาก็ดองกี ดองกีนะ
เนี่ยผมคิดถูกที่ส่งให้คุณจิ๊บนะฮะเนี่ยคุณจิ๊บตบมุกผมดีมากใช่ดองกี้ถูกไหมฮะแล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีจุดสำคัญเยอะเช่นอ่าเถิบไปหน่อยก็เป็นอ่าเจวนิวถูกไหมตรงนู้นนะครับก็เป็นแหล่ง
<laughs> โอเคค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เจอคอมมอนร้านที่คุณชอบไปนะคะ
อ่าเดอะคอมมอนนะครับ ซึ่งแปลว่าที่จริงแล้วเนี่ยหลายคนจะมองว่าเอ้ยถ้าเราอยู่ที่ทองหล่อน่าจะดีกว่าแต่ถ้าพูดถึงความใกล้นะคุณจิ๊บมันอยู่เถิบกันจริงๆแต่ว่าความใกล้ผมว่าที่เนี่ยมันอยู่ใกล้แหล่งจุดไข่แดงมากเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ ใช่ ในราคาที่ย่อมเยาวกว่า พูดอย่างนี้คุ้มค่ากว่านะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในซอยนี้เองก็ทะลุปรีดีพนมยงค์ไปเพชรบุรี ไปสุขุมวิท
อืม
ไปพระรามสี่ก็ไม่ได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการซื้ออสังหาบางครั้งเนี่ยจะพูดอย่างนี้เทคนิคก็คือ
อืม
ให้ซื้อของที่อาจจะไม่ต้องพรีเมียมที่สุดในทำเล แต่อยู่ในทำเลที่พรีเมียมที่สุด
เออ
อ่า เพราะบางครั้งเราไปซื้อของที่แบบแพงแต่อยู่ในทำเลที่มันไม่ใช่
อืม
มันก็ไม่เติบโตแต่
ไอชอบชอบชอบ
แต่ถ้าเราซื้อของที่ราคาแบบอยู่กลางๆกึ่งๆราคาที่สามารถทำกำไรได้ในละในทำเลที่พรีเมียมนะคะ
อืมอืม อืม ไอ้นี่ผมสรุปแบบนี้ผมผมชอบมากนะฮะอย่างแรกเลยคุณจะบอกว่าซื้อตอนที่ราคา
อืม
panic ซึ่งทำเลนี้เป็นทำเลต่างชาติเนาะต้องบอกก่อนนะครับช่วงที่เกิดโควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องยอมรับก่อนว่าต่างชาติอาจจะเข้ามาดูไม่ได้หรือว่าแบบไม่ได้เข้ามาเนาะหรือ demand มันหายไปช่วงเวลาหนึ่งทำให้ราคาตรงแถวสุขุมวิทเองเนี่ยหรือทองหล่อเองเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมานะครับแต่วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเริ่มเปิดเมืองแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เริ่มที่จะมีคนเข้ามาแล้วดังนั้นราคาอาจจะกลับขึ้นไปนะฮะสองคือทองหล่อเอกมัยเนี่ยเป็นทำเลที่
ค่ะ
growth หรือเติบโตทุกๆปีเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับทำเลอื่นๆในประเทศไทยนะครับดังนั้นถ้าเราซื้อในประเทศที่มีการเติบโตที่สูงเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อมันก็ก็ง่ายหรือว่าไม่ต้องรอนานนั่นเองนะครับสามที่คุณจิ๊บพูดเมื่อกี้เนี่ยผมชอบมากเลยก็คือว่าเฮ้ยพอเราเรียนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเราถ้าเราซื้อใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องสุดยอดมากถูกไหมแต่อยู่ทำเลที่สุดยอด
ค่ะ ถูกต้อง
มันจะดึงดูดกันอันนี้สำคัญนะเราเคยแล้วถ้าเราไปอยู่ในทำเลที่แบบว่าไม่ได้โกรธมากเราต่อทำดีแค่ไหนอ่ะมันก็ต้องไปดึง
ค่ะ
environment ขึ้นมา
ถูกต้อง
แต่กับการถ้าที่นี่มันดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วเฮ้ยของคุณน่ะอาจจะไม่ได้แพงมากไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะถูกดึงให้เข้าท่ากันด้วยเหมือนที่เขาบอกว่าเราเนี่ยเหมือนกับเพื่อนห้าคนเคยได้ยินนะ
ใช่ค่ะ ได้ยิน เราอยากเป็นแบบไหนให้ไปอยู่ในคนห้าคนใช่ไหมคะถ้าเราไปอยู่กับคนที่อาจจะเขาเรียกว่าเหมือนจะบอกว่าด้อยกว่าเนี่ยมันก็จะดึงค่าเฉลี่ยลงไป
เออ อ่าอ่าอ่า อืม ดึงลงใช่ไหมเออ
แต่ถ้าเราไปอยู่กับคนที่โดดเด่นก็จะพัฒนาเราให้ขึ้นมาเช่นเดียวกัน
อันนี้คือเหมือนเทคนิคคุณจิ๊บเลยเรื่องของการพัฒนาของเมืองการเติบโตของเมืองเนี่ยนะครับที่ดินมันมีจำกัดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อ่าอารมณ์เหมือน New ซี บี ดี เนี่ยเราเห็นว่า New ซี บี ดี เนี่ยก็คือ Central Business District ก็คือโซนพาณิชยกรรมของกรุงเทพ
ค่ะ อืม
มีการขยายไปเป็นโซนพระรามเก้านะครับแล้วขยายไปเป็นโซนบางนาเพราะพื้นที่มันเต็มนั่นเองซึ่งในฝั่งของทองหล่อเองก็เช่นเดียวกันก็คือพื้นที่
ค่ะ
entertainment ตรงนี้มันเริ่มเต็มเริ่มแน่นเริ่มแพง
อืม อืมอืม
คนจะขยายออกมาข้างนอกนั่นก็คือเอกมัยดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อในบริเวณที่แบบว่าขอบขอบถูกไหมฮะ
ค่ะ
ความเจริญเนี่ยมันก็จะเข้ามาหาด้วยและนี่คือมุมมองทั้งหมด
ค่ะ
ของเทคนิคเราคุยกันในวันนี้ครับผม
ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ ซี บี ดี ที่นี่ค่ะ เขาเรียกว่าทำเล ซี แอล ดี Central
เสียเด
Central Lifestyle District ค่ะคุณคิม
<laughs>
เพราะว่าที่นี่คือแหล่งรวมไลฟ์สไตล์จริงๆนะคะ คือการซื้อที่อยู่อาศัยไม่ใช่แค่ซื้อเพื่อพักอาศัยเท่านั้น แต่รวมถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วย
อืม
ซึ่งทำเลนี้นะคะ ใครอยากใช้ชีวิตชิคๆเก๋ๆนะคะ เอกมัยทองหล่อก็ยังเป็นทำเลที่เขาเรียกว่าบูมอยู่ตลอดเวลาทั้งสำหรับคนรุ่นใหม่ ทั้งสำหรับคนไทยและคนต่างชาติค่ะ
ครับงั้นก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะ
ค่ะ เดี๋ยวไฟล์ Bangkok ทองหล่อเอกมัยค่ะ ที่ให้เรามานั่งสัมภาษณ์กันนี่ก็คือเป็นส่วนกลาง Co-working Space ของโครงการนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็มนะคะ
อ่า
รีวิวเต็มนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ
ขอบคุณคุณจิ๊บมากที่มาคุยกันในวันนี้นะครับ
ได้ค่ะ ใครอยากให้ฟังทำเลไหนนะคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวจิ๊บกับคุณคิมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ
ขอบคุณทุกคนในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุนติดต่อได้ตามเบอร์และ LINE ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ